อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าช่วงนี้ราคายางพาราอาจจะไม่ค่อยสู้ดีนัก ส่งผลให้เกษตรกรชาวสวนยางในหลาย ๆ พื้นที่ได้รับผลกระทบกันอย่างมาก แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพี่ไพโรจน์พุทธาไฝ เกษตรกรชาวสวนยางบ้านนิคมพัฒนาตำบลหนองจิกอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยค่ะ ที่ได้หาวิธีแก้ไขโดยที่ไม่ต้องรอรายได้จากยางพาราเพียงอย่างเดียว เห็นนกกระทาตัวน้อยตัวนิดที่อยู่ในกรงนั้นไหมล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ พี่ไพโรจน์ตัดสินใจเลี้ยงนกกระทาและหอยขม ซึ่งก็ศึกษามาแล้วว่าเป็นอาชีพที่ใช้ต้นทุนไม่มาก ลงทุนน้อย แต่คุ้มค่า เป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้อย่างมั่นคงเลยทีเดียวนะคะ
เราจึงหาวิธีก็คือการเลี้ยงสัตว์ ที่ง่ายที่สุดและมีรายได้ที่สุดก็คือเลี้ยงนกกระทา นะครับ แล้วพอเลี้ยงนกกระทาปุ๊บเกิดภัยแล้งที่มียางตายเยอะ เราก็จึงว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี ลองศึกษาเรื่องหอยขม พอเรามาปล่อยปุ๊บเขาแพร่พันธุ์ได้ดี และ เขาสามารถกินใบยางพาราได้ และราคาท้องตลาดเราสามารถขายได้ตลอด แล้วก็เป็นที่รู้กันดีอยู่ว่าหอยเขาจะประมาณทุกสองเดือนเขาจะไข่ในตัว คือข้างครึ่งข้างแรมข้างครึ่งข้างแรมนะฮะเขาจะปล่อยไข่วนเวียนได้ตลอด พอไปศึกษาข้อมูลว่าไข่นกกระทาเนี่ยเมื่อวันที่เขาไข่ปุ๊บเขาจะให้ผลผลิตเต็มที่ไปเลยยันสองปี ตั้งแต่วันที่ออกไข่ และแถมท้ายเรารู้เลยว่านกกระทาที่เราซื้อลูกเข้ามาตัวเล็กๆนะครับ ตัวละสิบบาท เราเลี้ยงต่ออีก สี่สิบห้า วัน สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันก็ให้ผลผลิตเลย เป็นการที่ใช้ระยะเวลาที่สั้นมาก ลงทุนก็น้อย พอเราเลี้ยงปุ๊บเรารู้เลย ตอนนี้ของผมมีอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ตัว ค่าหัวอาหารอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาท เราจะมีเงินเหลือ เดือนละ หกพัน บาท ยืนพื้นเลย
และจากการตัดสินใจลงมือทำเลี้ยงปศุสัตว์ในสวนยางของพี่ไพโรจน์ก็ต้องบอกเลยแหละค่ะว่าได้รับผลตอบรับและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เพราะสามารถทำให้ครอบครัวมีรายได้อย่างต่อเนื่อง โดยในโรงเรือนเลี้ยงนกกระทากว่า สามร้อย ตัว มีรายได้จากการขายไข่และลูกพันธุ์ได้ถึงเดือนละ หกพัน บาทค่ะคุณผู้ชม มีแต่คุ้มกับคุ้ม
นะครับเราเห็นเลยว่า หนึ่ง ปริมาณผลผลิตของน้ำยางเราก็เยอะ นะครับ เราได้ของเราเต็มที่แล้ว และสอง เราได้รายได้จากหอย มาเสริม แล้วก็สวนยางของเรา เราเลี้ยงนกกระทาไว้นะครับ ตลาดพูดง่ายๆครับ เรามีรายได้อย่างสม่ำเสมอ และแถมท้าย มูลของนก ท้องตลาดเข้ามาซื้อของเรานี่กระสอบปุ๋ยหนึ่งหกสิบบาท เขายังซื้อได้ เขายังคุ้ม แต่นี่เรามีของเราเอง เราก็เอามาหว่าน แล้วเราสังเกตดูเลยว่าพอหว่าน มูลของนกกระทาลงไปปุ๊บเนี่ย ไส้เดือนขึ้นมาเยอะมากเลยครับ เขาจะมีไส้เดือนขึ้นมากินมาอะไรต่างๆ ทำให้เหมือนคล้ายดินร่วนซุย เราสังเกต ลดการใช้ปุ๋ยเคมี และแถมท้ายหน้ายางของเราอ่อน เราสังเกตได้เลยจากแปลงนู้น พอเราใส่มูลนกกระทาก่อนเลยครับ เราลองใส่ใส่ใส่ดูก่อน ตอนแรกเราขาย ขายให้ตามบ่อที่เขาเลี้ยงปลาดุก เขามาซื้อเลยครับ เขาไปให้ปลาดุกกิน
จะเห็นได้ว่าการเกิดวิกฤตยางพาราตกต่ำนั้นจะไม่เป็นผล ถ้าเกษตรกรชาวสวนยางได้ลองปรับเปลี่ยนวิธีคิด ก็จะสามารถทำให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีความสุขเหมือนกับครอบครัวพี่ไพโรจน์เช่นเดียวกันแหละค่ะ